เป็นเสือตัวที่สิบหกมีที่ไหนเราเสือตัวที่สิบหกไม่มีนะจ๊ะ ก็วันนี้จะมาอัปเดตกันนะครับว่า <coughs> วันที่สิบผมได้ส่งคำสั่งให้เขาถอนเงินไปให้ผมแล้วนะครับ ก็ผ่านมาหกวันวันนี้วันที่สิบหกเมษายนนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าสถานะตอนนี้เป็นยังไง เวลาเราดูเนี่ยนะ ส่วนมากผมจะเข้าทางนี้นะ withdraw บี ที ซี ไม่ได้ส่วนมากเข้าทางนี้ทุกทีเลยนะครับ อันนี้เขาก็จะเตือนบอกว่าเนี่ย เออ dear user we are waiting for payment ก็หมายความว่าเขาเนี่ยได้ส่งเงินไปให้เราแล้วนะ แต่ว่ามันจะอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบบล็อกเชนนะครับของ Bitcoin นะครับ ซึ่งมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานสักนิดหนึ่งนะ แล้วก็จะมีสามารถเช็คได้ตรงนี้นะครับว่าเงินแกอยู่ที่ไหน <laughs> อะไรประมาณนี้นะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่นี่หว่า อันนี้แบบประมาณว่าน่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะ ตอนแรกผมก็ไม่ได้เข้ามาดู ผมเดาเดาว่าน่าจะเป็นอัตราการตรวจสอบบล็อกของของ Bitcoin ละมั้ง ก็คือการส่งคำสั่งซื้อหรือว่าโอน Bitcoin อะไรประมาณนี้นะครับ เขาต้องมีการตรวจสอบว่าเนี่ยบิตบล็อกเชนอันนี้นะ จะคำข้อมูลจากบล็อกเนี้ยไปยังบล็อกนี้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็จะใช้เวลาตอนหนึ่งบล็อกเนี่ยสิบ สิบนาที แล้วก็ต้องตรวจสอบกันหลายบล็อกนะครับ กว่าจะส่งคำสั่งจนเสร็จสิ้นนะประมาณนี้นะครับ มันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะ เพราะหนึ่งบล็อกก็สิบนาทีนะครับ ก็ต้องรอกัน อื้อหือ ตรงนี้พอเราเข้าใจแล้วก็กดโอเค get it นะครับ แล้วเขาตอนนี้ตังผมไม่พอที่จะเบิก Bitcoin จาก CryptoTab นะครับ เพราะว่าเขาต้องเบิกทีละ หนึ่งพัน ซาโตชินะ ตอนนี้ผมมีไม่ถึง มีประมาณมี สี่ร้อย เอง โอเค แล้วเราก็สามารถเข้าไปดูที่ payment history ได้ว่าสถานะตอนนี้เป็นยังไงครับ ผมใช้กระเป๋าของ Zipmex นะครับ เพราะว่า Zipmex เนี่ยเขามีโบนัสให้ด้วยนะครับ ก็คือ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้โบนัสเลยนะ เพราะว่ามันมีมันมีแค่ มันมีแค่ สองพัน พันหนึ่งอยู่ใน Zipmex แล้ว แต่อีกพันหนึ่งเนี่ย อีกพันซาโตชิเนี่ย ยังอยู่ระหว่างทางไป Zipmex เลยนะครับ ก็เขาจะมีสถานะขึ้นว่า sent ก็คือส่งแล้ว เอ่อ ก็คือเนี่ยบอกบอกว่าส่งคำสั่งว่าส่งไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของเก่าอะเป็นวันที่ยี่สิบหกนะ ว่าเป็น complete ไปแล้วนะครับ คลิกไปดู detail หน่อยดีกว่า detail ว่าเนี่ย ผมส่งไปตั้งแต่วันที่สิบ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าผมผมทั้งเท่าที่ดูมานะมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะ เพราะว่า เวลาเรา ส่งคำสั่งครั้งส่งคำสั่งให้โอนไปครั้งแรกอะถ้า address อะถูกอะ แล้วก็เราใช้ address เดิมไปเรื่อยๆนะ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่ายังไงก็ตามผมก็จะมารายงานเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้ Bitcoin ฟรีๆอ่ะก็ลองใช้ดูนะครับ อย่างผมเนี่ยได้ประมาณตอนนี้ ถ้าผมขุดเองอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะจะได้พันซาโตชินะ ประมาณพันซาโตชิ แต่ถ้ามี network เข้ามาด้วยอย่างเนี้ย เครื่องเขาแรงมากเลยนะครับ ผมได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเขาเนี่ย สองอาทิตย์ผมมี หนึ่งพันซาโตชิแล้วอ่ะ ซึ่งเขาโอ้โหแรงเท่ากับครึ่งหนึ่งของผมเลยอ่ะก็แต่ผมก็ไม่คิดจะซื้อเครื่อง Windows มาใช้หรอกนะ เพราะว่า เพราะว่า ไม่รู้จะซื้อไปทำไมเราไม่ชอบอ่ะ อืมถ้าอะไรที่ซื้อมาแล้วไม่ชอบนี่แบบ มันชีวิตมันไม่มีความหมาย <laughs> ไม่มีความหมายจริงๆนะ คุณต้องลองดู โอเค แล้วก็ ใครมีเครื่องแรงๆนะผมแนะนำเลย โอ้โห แม่ง ฟรีๆอ่ะ ได้ฟรีๆอะครับ อยู่ดีๆก็เปิดเครื่องไว้อย่างเดียวก็ได้ Bitcoin อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วกัน วันนี้มาแนะนำแต่เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีจ้า